เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ดูจะส่งผลกระทบค่อนข้างมากทั้งในส่วนของตลาดหุ้นเอง ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐมีการ ดีดตัวกลับขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อย จุด แล้วก็ส่งผลบวกมายังตลาดหุ้นภูมิภาคในช่วงเช้านี้ที่เห็นการ rebound กันโดยทั่วหน้าในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยก็มองแนวโน้มน่าจะฟื้นตัว ต่อเนื่องจากเมื่อวานได้เหมือนกัน โดยเมื่อวานเนี่ยปรับตัวลงไป test แถวๆเก้าร้อยจุด แต่ว่าก็ดีดกลับขึ้นมาโดยเหลือลบประมาณ สิบสองจุดหกหนึ่ง จุดเมื่อวาน ขณะที่ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสาม ก็ ปิดอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบสองจุดห้าศูนย์ จุด โดยในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจทั้งตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐที่ลดลงมากกว่าที่คาดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ราย แล้วก็ตัวเลขยอดค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นเกินคาดที่ระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้นักลงทุนกลับเข้าเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่า ในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามกันต่อทั้งในส่วนของตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็ในส่วนของตัวเลขในภาคการผลิตของสหรัฐที่จะมีการรายงานออกมาในคืนนี้นักลงทุนก็ยังคง จับตาในเรื่องของสัญญาณว่าเฟดจะมีการ ชะลอมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจออกไปหรือไม่ ขณะที่ในส่วนของแรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเมื่อวานเห็นการกลับมาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยเป็นวันแรกในรอบ เก้า วันทำการ เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท แม้ว่ายังขายสุทธิใน Index Future เล็กน้อยประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด สัญญา แต่ก็ ทำให้ต้องจับตามากขึ้น แม้ว่ายังไม่ส่งสัญญาณในเรื่องของการที่เงินทุนจะไหลออกไป แต่ก็ ทำให้ในส่วนของทิศทางในวันนี้เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะ rebound ขึ้นต่อในช่วงสั้นๆ มองแนวต้านที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุด แนะนำให้กลับเข้าเก็งกำไรในฝั่ง long ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสาม ตามไป โดยตัดขาดทุนที่ระดับต่ำกว่า เก้าร้อยยี่สิบ จุด ส่วน Gold Future เนี่ยวันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในลักษณะ sideway down โดยนักลงทุนเองเนี่ยยังคงลดความต้องการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ โดยล่าสุดในส่วนของสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ได้มีการรายงานในเรื่องของสถานะการ ถือครองในส่วนของตัว อี ที เอฟ ทองคำของนักลงทุนที่ลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่เจ็ด ขณะที่มองในส่วนของการเพิ่มภาษีการนำเข้าทองคำจากอินเดียมาที่ระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ เองก็ทำให้ในส่วนของอุปสงค์ทองคำจากอินเดียเนี่ยลดลงค่อนข้างมาก ก็มองว่าในส่วนของราคาทองคำน่าจะยังอยู่ในภาวะตลาดหมีต่อไป ในส่วนของตัว เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานมีการปรับลดการถือสถานะการถือครองทองคำลงไปอีก หกจุดสามสอง ตันมาที่ระดับ หนึ่งพันสามจุดห้าสาม ตัน โดยถ้านับจากต้นปีเนี่ยในส่วนของการ ถือสถานะทองคำเนี่ยปรับลดลงไปมากกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็มองในส่วนของทิศทางของราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อออนซ์ได้ขณะที่ในส่วนของ Gold Future ในบ้านเราก็ยังได้รับแรงกดดันจาก ค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าอีกครั้ง โดยในช่วงเช้านี้เนี่ยกลับมาแข็งค่าที่ระดับ สามสิบจุดหกหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ยังมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะแข็งค่าลงไปอีก โดยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงมองว่าในจังหวะที่ มีการดีดตัวขึ้นระหว่างวันแต่ไม่ผ่านระดับ สองหมื่นสามพันเจ็ดสิบ บาท ในส่วนของ จี เอฟ เอ็ม สิบสาม ให้เข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short ตามแนวโน้มการปรับตัวลงทดสอบระดับ สองหมื่น บาท ส่วน Brent Crude Oil Future มอง เอ่อในเรื่องของราคาน้ำมันดิบ Brent เองเนี่ยหลังจากที่ดีดตัวขึ้นรับข่าว รับปัจจัยบวกในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเข้าใกล้ระดับ หนึ่งร้อยห้า เหรียญต่อบาร์เรลมองวันนี้อาจจะมี จังหวะพักตัวลงมาได้บ้างเหมือนกันคงยังต้องจับตาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ ในฝั่งยูโรโซนด้วยในช่วงบ่ายก็จะมีการรายงานตัวเลข เงินเฟ้อแล้วก็ในส่วนของการจ้างงานถึงแม้ว่ามีคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ก็คงต้องติดตามดูว่าจะออกมาในทิศทางใด ขณะที่ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเริ่มมีเข้าสู่ภาวะ overbought เหมือนกันในส่วนของราคา Brent Crude Oil Future ดังนั้นจึงมองว่าสถานะรองเดิมให้รับรู้กำไรออกไปบริเวณ สามพันสองร้อยสามสิบ ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทในส่วนของ บี อาร์ เอ็น สิบสาม แล้วก็รอจังหวะที่จะเข้าไปเปิดลองใหม่ได้ในช่วงที่ย่อตัวลงมาแต่ไม่หลุดระดับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future เนี่ยวันนี้มองน่าจะ พักตัวตามการแข่งค่าของเงินบาทแม้ว่ายังต้องจับตาในส่วนของนักลงทุนต่างชาติที่เริ่มชะลอการขายในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้เมื่อวานนี้ ส่วนดอลลาร์สหรัฐเอง ยังคงเดินหน้า ทำสถิติ การอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกในรอบ สี่ เดือน มองในส่วนของ การเข้าทำกำไรให้กลับมา short ตามแนวโน้มการพักตัวลงต่อไปบริเวณ สามสิบจุดสี่ห้า แล้วก็ สามสิบจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐสำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี เอ็ม สิบสาม ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัว ขึ้นไปที่ระดับ สามสิบจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ